สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบริการการแพทย์แผนไทย แล้วก็การแพทย์ทางเลือกในระบบบัตรทอง หรือสปสช ค่ะ โดยเฉพาะปีงบประมาณ 2568 ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย มีอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากประกาศล่าสุดเลย
ใช่ครับ เป็นข้อมูลสำคัญเลยนะครับ เนี่ยมาจากสปสช โดยตรงเลย มีผลทั้งกับคนใช้สิทธิบัตรทองแล้วก็หน่วยบริการด้วยครับ
ค่ะ งั้นเรามาแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ภาพรวมงบประมาณปี 68 กันก่อน เห็นว่าตัวเลขรวมๆนี้ประมาณ 1,500 ล้านบาท
ครับ 1,504 ล้านบาทนิด ๆ ครับ
แล้วก็จัดสรรต่อหัวผู้มีสิทธิ์ ประมาณ 31 บาทกว่าๆสำหรับแพทย์ไทยโดยเฉพาะ
ใช่ครับ 31.69 บาทต่อผู้มีสิทธิ์ อันนี้สำหรับแพทย์แผนไทย แล้วก็มีส่วนเล็กๆ อีก 0.21 บาทสำหรับแพทย์ทางเลือก
ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ก็ถือว่าเป็นการยืนยันนะครับว่า สปสช ยังให้ความสำคัญกับการเข้าถึงบริการด้านนี้อยู่เรื่อยๆ นะครับ คือถึงตัวเลขต่อหัวอาจจะดูไม่เยอะมาก ถ้าเทียบกับค่ารักษาอื่นๆนะครับ แต่มันก็แสดงว่ามีการกันงบประมาณไว้เฉพาะทางชัดเจนสำหรับบริการกลุ่มนี้
อ๋อ ค่ะ เข้าใจค่ะ ทีนี้เรื่องสำคัญเลยคือ วิธีการจ่ายเงินให้หน่วยบริการปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ เห็นมีคำว่า Point System
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยบริการแพทย์แผนไทยทั่วไป อย่างเช่นนวดประคบ อบสมุนไพรหรือว่าฟื้นฟูแม่หลังคลอด พวกนี้ยังใช้ระบบที่เรียกว่า Point System within Global Budget ครับ
Point System within Global Budget มันคือยังไงนะคะ พอจะอธิบายง่ายๆได้ไหมคะ
ได้ครับ คือแต่ละบริการเนี่ยเขาจะมีคะแนนกำกับไว้ อย่างนวดก็ 200 point ประคบ 45 point นวดด้วยประคบด้วยก็ 250 point แบบนี้ครับ พอหน่วยบริการส่งข้อมูลมา สปสช ก็จะเอางบก้อนกลางหรือ global budget เนี่ยมาหารด้วยคะแนนรวมทั้งประเทศที่เกิดขึ้นจริง ก็จะได้ออกมาว่า รอบนั้นๆ1 point จะได้เงินกี่บาท ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆทุกรอบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามีคนใช้บริการมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือคะแนนเท่าเดิม แต่ว่าค่าตอบแทนต่อคะแนนอาจจะขยับนิดหน่อยในแต่ละงวด แล้วใน Point System นี้มีอะไรใหม่ๆ เพิ่มมาไหมคะปีนี้
มีครับ มีบริการใหม่ที่น่าสนใจเลยคือ พอกเข่าร่วมการนวด อันนี้ได้คะแนนรวม 300 point ต่อครั้ง
พอกเข่า อันนี้ใหม่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใหม่เลย แล้วก็มีอีกจุดที่เปลี่ยนคือกลุ่มยาสมุนไพร 9 รายการ ที่แบบว่ามีผลชัดเจนอย่างฟ้าทลายโจรขมิ้นชันอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ปรับมาจ่ายแบบ Fee Schedule แทน Point System แล้วครับ
Fee Schedule ต่างกันยังไงคะกับ Point System
Fee Schedule คือเขากำหนดราคาจ่ายตายตัวมาเลยครับ เช่น ฟ้าทลายโจรเนี่ย จ่ายคอร์สละ 142 บาท 80 สตางค์แบบนี้เลย ไม่ต้องรอคำนวณจากคะแนนรวม
อ๋อ ดีเลยค่ะ หน่วยบริการจะได้รู้รายรับที่แน่นอน
ครับ อาจจะเพราะสปสช.ค่อนข้างมั่นใจในประสิทธิผล แล้วก็ต้นทุนของยากลุ่มนี้ แล้วก็เลยกำหนดราคาแน่นอนไปเลย ส่วนบริการอื่นอย่างฝังเข็มในผู้ป่วยสโตรกหรือว่ายากัญชาทางการแพทย์ ก็ยังใช้ Point System หรือจ่ายตามรายการคล้ายๆเดิมครับ
ค่ะ น่าสนใจที่ยาสมุนไพรบางตัวถูกแยกออกมาจ่ายราคาตายตัวเลย ทีนี้มาดูสิทธิประโยชน์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาในปี 68 แบบชัดๆกันบ้างค่ะ มีอะไรเด่นๆคะ
มี 3 เรื่องหลักๆ เลยครับ เรื่องแรกคือบริการพอกเข่าที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ครับ อันนี้จะเริ่ม 1 สิงหาคม 67 นี้
พอกเข่า อันนี้สำหรับใคร แล้วเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างคะ ทำไมถึงเพิ่มบริการนี้เข้ามา
หลักๆ เลยคือสำหรับผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ ที่มีภาวะเข่าเสื่อม หรือที่แผนไทยเราเรียกว่า โรคลมจับปงแห้งเข่า เงื่อนไขคือให้บริการนวดพร้อมพอกเข่า ไม่เกิน 5 ครั้งใน 2 สัปดาห์ ได้ 300 พอยต์ต่อครั้ง อย่างที่บอกคือนวด 200 บวกพอก 100 ที่เพิ่มเข้ามาก็เพื่อเป็นทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ให้กับผู้ป่วยกลุ่มนี้ซึ่งมีเยอะมาก แล้วก็อาจจะช่วยลดการใช้ยาแก้ปวด หรือว่าชะลอความเสื่อมได้ในมุมมองของแพทย์แผนไทย
เป็นทางเลือกที่ดีค่ะสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาเข่าเสื่อม แล้วรายการที่2ล่ะคะ
รายการที่ 2 คือ บริการนวดหรือนวดประคบเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการแล้วก็เด็กพิการ
ค่ะ
ครับ อันนี้เริ่มไปแล้วตั้งแต่ 1 เมษายน 67 ใช่ครับ
อ๋อ เริ่มแล้ว
แต่มีเงื่อนไขนิดนึงว่าต้องเป็นหน่วยบริการตามมาตรา 3 เท่านั้น แล้วก็เน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กพิการ อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 18 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นได้ถ้าจำเป็นนะครับ การจ่ายเงินอันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาคือ point ละ 1 บาทเลย นวดก็ได้ 200 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ นวดประคบก็ได้ 250 บาท ไม่เกิน 1 ครั้งต่อสัปดาห์
ดูเป็นการช่วยเหลือที่ตรงจุดดีนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบาง ส่วนรายการสุดท้ายที่เพิ่มใหม่นี้เกี่ยวกับกัญชาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นยาน้ำมันสารสกัดกัญชาที่มี THC ไม่เกิน 3 มิลลิกรัมต่อหยด อันนี้เริ่มใช้ 1 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่อันนี้เขาจำกัดเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นนะครับ
อ๋อ เฉพาะมะเร็ง
ครับ จ่ายในอัตรา 1,625 บาทต่อขวด 10 ml แล้วก็ไม่เกิน 1 ขวดต่อคนต่อเดือน การจำกัดกลุ่มเป้าหมายก็น่าจะเพื่อให้ใช้ในกลุ่มที่มีข้อบ่งชี้ชัดเจนนะครับ
เข้าใจค่ะ นอกจากเพิ่มของใหม่แล้ว ของเดิมก็มีปรับปรุงด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ อย่างการจ่ายเงินค่าบริการแพทย์แผนไทยทั่วไปเนี่ย จะปรับรอบการจ่ายเป็น 2 งวดต่อปี ตามวันที่ส่งข้อมูล อันนี้อาจจะเกี่ยวกับการบริหารจัดการภายในของสปสช แต่ที่สำคัญอีกเรื่องคือ บริการกัญชาทางการแพทย์ครับ มีการปรับปรุงเงื่อนไขให้เข้าถึงได้กว้างขึ้น
กว้างขึ้นยังไงบ้างคะ
อย่างยาน้ำมัน CBD ต่อ THC สัดส่วน 20 ต่อ 1 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ใช้สำหรับโรคลมชักที่รักษายากหรือว่าดื้อยาได้เลย ไม่ต้องผูกกับโครงการวิจัยของกรมการแพทย์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องแล้ว
ครับ แล้วก็ยาน้ำมัน THC ต่อ CBD สัดส่วน 1 ต่อ 1 เนี่ย ก็ขยายจากเดิมที่ให้เฉพาะผู้ป่วยมะเร็งระยะประคับประคอง หรือ palliative care ก็เป็นให้ผู้ป่วยมะเร็งทั่วไปได้ แล้วก็ยังปรับเรื่องปริมาณการใช้ยา CBD ต่อ THC 20 ต่อ 1 ให้เป็นไปตามการใช้จริง ตามข้อกำหนดไม่จำกัดจำนวนขวดแบบเดิมแล้วครับ
โอ้การปรับปรุงเรื่องกัญชานี่ถือว่าขยับเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการยอมรับบทบาทของยากัญชาในข้อบ่งใช้ที่กว้างขึ้น แล้วก็ให้ดุลยพินิจแพทย์ในการปรับยามากขึ้นด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ ทีนี้ถ้าเราลองย้อนไปดูข้อมูลการใช้บริการของปี 67 ที่ผ่านมา พอจะบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ข้อมูลปี 67 ก็น่าสนใจครับ ผู้บริการพื้นฐานนวดประคบอบสมุนไพรเนี่ย มีคนใช้เกือบ 16 ล้านครั้งเลยนะครับ เบิกจ่ายไปประมาณ 674 ล้านบาท
โห 16 ล้านครั้ง
ครับ แสดงว่าคนนิยมใช้แล้วก็เข้าถึงได้สูง ส่วนบริการกัญชาทางการแพทย์ผู้ใช้เกือบ 10,000 คน เบิกจ่ายไปราวๆ 12.8 ล้านบาท
ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ยังถือว่าไม่มากนัก อาจจะด้วยเงื่อนไขการเข้าถึงหรือความคุ้นเคยของทั้งแพทย์และผู้ป่วย ที่อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกันอีกหน่อย ส่วนยาสมุนไพร 9 รายการ มีผู้ใช้กว่า 5 ล้านคน เบิกจ่ายไปกว่า 226 ล้านบาท อันนี้ก็เยอะพอสมควร แสดงว่ายาแผนไทยที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับและใช้กันเยอะครับ
ค่ะ ตัวเลขก็พอทำให้เห็นภาพรวมนะคะ สรุปแล้วการเปลี่ยนแปลงในปี 68 ทั้งเพิ่มบริการใหม่อย่างพอกเข่า นวดฟื้นฟูผู้พิการ ปรับระบบจ่ายเงิน แล้วก็ขยายเงื่อนไขยากัญชา ดูเหมือนเป็นการพยายามจัดระบบการแพทย์แผนไทย แล้วก็ทางเลือกให้มันชัดเจนขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ก็สะท้อนความพยายามที่จะผนวกบริการเหล่านี้ เข้ามาอยู่ในระบบหลักประกันสุขภาพอย่างเป็นระบบมากขึ้น มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดเจน มีกลไกการจ่ายเงินที่เหมาะสม ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายก็คือเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการดูแลสุขภาพที่หลากหลาย แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นภายใต้สิทธิบัตรทองนี่แหละครับ
เป็นทิศทางที่น่าสนใจมากค่ะ คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ เมื่อการแพทย์แผนไทยแล้วก็ยากัญชาถูกนำเข้ามาในระบบมากขึ้นเรื่อยๆ มีเป้าหมายการรักษาที่ชัดเจนขึ้น ขั้นต่อไปของการประเมินผลในระยะยาว ทั้งในแง่ของประสิทธิผลจริง ๆ แล้วก็ความคุ้มค่า เมื่อเทียบกับการรักษาแผนปัจจุบันภายใต้ข้อจำกัดงบประมาณของสปสชเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรต่อไป แล้วจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนอะไรอีกในอนาคต คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันยาวๆเลยค่ะ